รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้ห้องแบบโอเคนะพี่
ใช
ห้อง่นี้ก็ขอแนะนำที่นี่เลยค่ะ The Blanket Hotel ภูเก็ตนะ เดี๋ยวเราจะไปเดินตามหา
street art
เป็นไงพี่
โอ้โห แบบว่าลมแรงมาก อันดามันแพชชั่น
ใช่แล้ว
ร่วมเดินทางโดย สายการบินไทยแอร์เอเชีย The Blanket Hotel ภูเก็ต
อืม โอ้ย
เป็นไงพี่ สบายเลยไหม
ทำไมโรงแรมอยู่ใกล้ขนาดเนี้ย
โอ้โหพูดเลยว่าโรงแรมนี้ใกล้มากเนี่ยอยู่ตรงเขาเรียกอะไรวงเวียนนาฬิกา
อืม ใช่ มีต้นโพฉันก็อยู่ตรงนี้เพิ่งเห็น
ไกลๆหมดเลยพี่หลังโรงแรมเนี่ยพูดเลยว่ามีของกินอร่อยด้วยเป็นขนม
อ๋อ ชื่อร้านอะไรอ่ะ
ไม่บอกแต่บอกเลยว่าโรงแรมนี้นะคะ The Blanket Hotel The Blanket Hotel เนี่ยนะคะเป็นโรงแรมที่สะดวกสบายอยู่ใจกลางเมืองแล้วเดินออกไปเนี่ยโอ้โหแหล่งท่องเที่ยวเพียบ และที่สำคัญการเดินทางของเราสะดวกมากเลยทีเดียวบินตรงมาเลยกรุงเทพภูเก็ตกับ
ค่ะ อืม
แอร์เอเชียค่ะบินสะดวกเลือกได้พี่จะขึ้นสุวรรณภูมิก็ได้หรือจะดอนเมืองก็ได้
ใช่
คุณก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์ของแอร์เอเชียนะคะว่าเขาจะบินไปที่ไหนได้บ้างนะคะและที่สำคัญพอลงสนามบินปุ๊บ นี่รถเช่าของเราเลย
นี่เลย
คิดถึงรถเช่าคิดถึงเราบัดเจ็ตค่ะ
อ
ก็รถืสะอาด
ม ค่ะ
สะอาดเลยล่ะ
แอร์เย็นฉ่ำ
อ่ะเดี๋ยวเราไปเช็คอินก่อนดีกว่า โรงแรมน่ารักป่ะน่ารักนะเหมาะกับคน
น่ารัก เออ
chic chic cool cool อย่างเรานะ
เออเนาะป่ะ
โอ้โหอันนี้ไอชอบผนังนี้มากเลยคือเขาทำเป็นแผนที่เอาไว้เลยลายแทงไว้เลยว่าถ้าใครชอบงานศิลปะชอบคาเฟ่เก๋ๆนี่
อืม
โรงแรมนี่โรงแรมอ่ะเดี๋ยวนะโรงแรมอยู่นี่
นี่ไง โรงแรม
ออกจากโรงแรมไปทางไหนทางไหน
หอนาฬิกา
ที่นี่เนี่ยมี street art ทั้งหมด12 ภาพนะเดี๋ยวเนี่ยทริปเนี้ยพี่รู้ตัวไหมว่าจะพาพี่ไปตามหาเนี่ย ภาพต่างๆเหล่านี้
ไม่รู้ตัวเลย
ไม่รู้ตัวเลยใช่ไหมเดี๋ยวน้องจะพาพี่ไป
ใช่ แล้วฉันจะแต่งตัวเข้ากับสถานที่ไหมเนี่ย
คือที่นี่ต้องบอกว่าพี่บังเจ้าของเนี่ยแกแบบเป็นคนที่ชอบเดินทางแล้วก็มีความแบบคือ
อืม
art อะ
อืม
ชอบงานศิลปะชอบอะไรแล้วก็ที่สำคัญ แกใช้ของดีในโรงแรมทั้งหมด
อ่าฮะ
นี่ เตียงพูดเลยเขาบอกว่าเตียงนี้ใช้ระดับโรงแรม5ดาว6ดาวนะคะเห็นนะ
อ๋อ อืมดึงนิดๆนะคะ
เขาบอกเลยว่าเตียงดูดวิญญาณจ้า
ดึงนิดๆดึงนิด
โอ้ห้องแบบโอเคนะพี่
ๆใช
ห้อง่กำลังกระทัดรัดกำลังดีแต่ว่าถ้าใครมากันเยอะหน่อยนะมากันเป็นครอบครัวหรือมากันเป็นกลุ่มเพื่อนก็ได้
อือฮึ ก็จะมี
ก็จะมีห้องอีกขนาดหนึ่งขึ้นมา
อ่าฮะมีเตียงสองชั้นด้วยเมื่อกี้อื
ใช่ห้อง bunk bed นะคะก็ถ้าคุณต้องการจะชิลๆนะคะก็ขอแนะนำที่นี่เลยค่ะ
ม
The Blanket Hotel Phuket นะ
กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เป็นกองทุนที่เกิดขึ้นเพื่อให้สตรีได้เข้าถึงแหล่งทุน หรือเงินกู้ยืมดอกเบี้ยต่ำ วงเงินสูงสุดโครงการละ 200,000 บาท เพื่อนำไปประกอบอาชีพ สร้างงานสร้างรายได้ หรือพัฒนาอาชีพ ผ่านการรวมกลุ่มของสตรี โดยเริ่มต้นจากความต้องการของสตรี บริหารจัดการด้วยสตรี สตรีมีความสุข และสตรีมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จังหวัดนนทบุรีมีความหลากหลายของพลเมืองและพื้นที่ มีทั้งเมือง ชุมชน ไร่นา สวน และพื้นที่เพื่อการเกษตร ดังนั้น รูปแบบการจัดการของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี จังหวัดนนทบุรี ต้องเป็นไปอย่างเข้าใจ ขับเคลื่อนด้วยการใช้ความต้องการของสมาชิกเป็นที่ตั้ง สร้างโอกาส และหยิบยื่นโอกาส และสมาชิก ใช้โอกาสทำได้จริง และร่วมผลักดันโครงการต่างๆ ให้เกิดได้จริงใน 6 อำเภอ 1. อำเภอเมือง กลุ่มเสื้อผ้าสำเร็จรูปและผ้ามัดย้อม 2. อำเภอบางกรวย กลุ่มกรอบแก้วหอมทอง 3. อำเภอบางใหญ่ กลุ่มทำเครื่องประดับเงิน 4. อำเภอบางบัวทอง กลุ่มขนมอบบ้านลากค้อน 5. อำเภอปากเกร็ด กลุ่มลอตเตอรี่เอื้ออาทร 6. อำเภอไทรน้อย กลุ่มขนมเปี๊ยะ อย่าปล่อยให้โอกาสดีๆของคุณสตรีลอยผ่าน มาคว้าโอกาสไว้ด้วยกันค่ะ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดนนทบุรี ร่วมเดินทางโดย รถเช่าบัดเจ็ต
จากโรงแรมเช็คอินกันเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปเดินตามหา
Street art มีต้นโพ
เดินมานิดนึงนะ เจอหมี่ต้นโพค่ะ
อันนี้คือต้นกำเนิด original เลย
เหรอ
ใช่
อร่อยแบบ ระดับไหนคะ
คลาสสิกคลาสสิก อันอร่อยระดับ10
มันคือหมี่อะไรคะหมี่ฮกเกี้ยนหรือหมี่ นี่
มีนี่ไงมีต้นโพ
ใช่ไหมห มี่หุ้นหมี่ฮกเกี้ยน
มีหุ้นก็คือเป็นหมี่ของ
หมี่กลมๆ
ภูเก็ตอ่ะ เป็นหมี่ไข่อ่ะ อืม
นี่เลย อันนี้คือภาพตรุษจีน
อืม
แล้วฝั่งตรงข้ามก็เป็นนี่ ปิกนิกริมเลและงานเดินเต๋าเดินเต๋านะ
เดินเต่าเป็นยังไงอ่ะ
เนี่ยข้างหน้ามี ใช่ผมไม่รู้ว่ามี
อ๋อมันเป็นเต่า
เต่าแล้วก็เดิน
เต่า ใส่มงกุฎ
ปิกนิกริมเลเดินเต่า
สวมมงกุฎเออ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งศิลปินเขาเรียกว่ามือบอล
<laughs>
<laughs> อันนี้ก็ชื่อศิลปินก็แบบนี้
ขึ้นไปเขียนได้ยังไงนะ
ใช่ ก็ผนังนี้เนี่ยหาง่ายค่ะพิกัดคือหาร้านจี๊ดรัดหน้ายอดผักก่อนเลย อยู่ถนนอันนี้เขาเรียกถนนพังงา
อืม
จี๊ดรัดหน้ายอดผัก
อ่าฮะ
ส่วนฝั่งตรงข้ามของปิกนิกริมเต่าก็นี่ อันนี้น่าจะเป็น
จีนๆหน่อย
กินผัก
อ่า
กินผักนี่ศิลปินคือรักกิจ ถ้าเดินไปทางนี้อีกหน่อยนึง อันนี้ตรุษจีนเอาใหม่ อันนี้น่าจะเป็นตรุษจีน ตรงนั้นน่าจะเป็นกินผักอ่ะเดินมา
ฉันว่าอันนี้กินผัก
ไอ้ภาพมังกรภาพมังกรนั่นแหละภาพมังกรแหละพี่แอลไป
อันนี้น่าจะกินผัก ฉันว่าไออะผิดแล้ว
อันนี้ตรุษจีนเชื่อไอ
อันเนี้ยกินผัก
เดี๋ยวดู นี่แหละ รัก
แล้วอันนี้จะกินผักตรงไหน
นี่ไงเนี่ยกินผักกินผัก
มันไม่ใช่กินผักแล้ว
ก็นี่ไงก็เนี่ยศิลปินเนี่ยรักกิจนี่ไงเห็นไหมลายเซ็นเขาเห็นไหมเนี่ยรักกิจกินผักเห็นว่าอันเนี้ย
เอาเหรอ ฉันนึกว่าอันเมื่อกี้กินผักยังมีผักเยอะกว่านี้อีกนะเนี่ย
อันนั้นแบบเชิดสิงโตไงตุงแชร์ตุงแชร์ตุงแชร์อย่างเงี้ย
เหรอแล้วเนี่ยอันนี้ก็สิงโต
ใช่แต่ว่ามันเป็นแบบงานกราฟฟิตี้พี่แล้วแต่จินตนาการของศิลปิน
อื ม
สีสันนี่อาจจะเป็นผักก็ได้พี่เนี่ยผักหลากสีไง
อ๋อเหรอ โอ้โหลึกนะเนี่ย
อันนี้เราเจอกี่ภาพแล้วเนี่ยเส้นนี้เจอ 3ภาพแล้วไป
สาม อืม
เดินต่อ จริงๆแล้วถ้าเรามาตามพิกัดเนี่ยเราก็จะเห็นมีแต่ว่าเขาว่าปิดตัวไปตอนช่วงโควิดเนาะ
อืมเสียดายจริง
เสียดายเสียดายข้างในสวย เท่าแก่ห้างนำโชคนะ
ๆอ่า
ถ้ามาถึงเนี่ยก็แวะมาคุยกับเท่าแก่ได้
เท่าแก่ใจดีเนาะ
เท่าแก่ใจดีแล้วก็ให้ข้อมูลแบบลึกซึ้งเลยล่ะปะแกบอกว่าตรงไปนิดเดียวเลี้ยวซ้ายทั้งเส้นเลยจ้ะมีภาพพ่อหลวงด้วย
อ่าไป เลี้ยวซ้าย แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีนึง
เดินมาเรื่อยๆนี่เส้นถลางนี่ทางนี้ถนนถลางตรงนี้ภูเก็ตนะมันตัดกันตรงนี้เป็นลานมังกร
เจอแยก อืม
ลานมังกรนี่เขาไว้ทำกิจกรรม บ่อยมาก
เออมังกรทองด้วยนะ
ใช่ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปทางถนนนี้ดีกว่าถนนถลางนะคะซึ่งเป็นถนนหลักแบบเขาเรียกว่าถนนเมืองเก่าเนาะ มีตึกแบบชิโนโปรตุกีสแบบเนี่ย คือมองแค่นี้ก็สวยแล้วอะนะ
ใช่แล้วตอนนี้ไม่มีรถด้วยอ่ะสวยมากอ่ะมีรถละ
<laughs>
<laughs>
โอ้โหพี่เดินมาหยุดตรงนี้เลยอะ Food and Drink
อ๋
Shop
อ
House แต่ว่าเท่าที่มองตอนแรกเรานึกว่าร้านจะมีอยู่แค่นี้จ้ะแต่มองลึกเข้าไปด้วยความที่ตึกอาคารของที่นี่เนี่ยมันมีความลึกมากเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ขายแค่ตรงนี้นะข้างในมีอีกเพียบเลยพี่ดูดิ
คืออะไรอ่ะ ใช่ ข้างในเป็นคาเฟ่
คือใจเนี่ยจะไปหาภาพกราฟฟิตี้แต่ตอนนี้อยากดูร้านนี้แล้วอะ
ขาอยากจะเดินเข้าไปไปไหมไปไหม
ขอไปดูในนี้ดีกว่าปะไปดูก่อนขอดูก่อน
ไปดูซะหน่อยนะ
ซอยนี้ซอยโรมานีนี้ต้นซอยเลยคือน้องมาดีศิลปินชื่อรักกิจ อันเดียวกับที่พี่แพ้ไออ่ะ
อ๋อ อ๋ออันนั้นนั่นเอง
อันนั้นศิลปินรักกิจที่ทำ
อ๋อของเขาจะ
กินผักที่ทำกินผักเขาจะเป็นแนวกราฟิกแบบนี้
เออเขาจะ เอออินโฟกราฟิก
เป็นลายเส้นแบบ
ลายเส้น
ใช่ลายเส้นเป็นกราฟิก นี่พี่เอานับไหมว่าเราตามหาได้ครบกี่ภาพแล้ว
โอ้โหกว่าจะตามหาภาพไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันมันเหมือนเป็นลายแทงอ่ะ
ใช่แต่ว่าก็ไม่ได้ไกลกันมากสามารถเดินลัดเลาะได้นะคะในถนนเส้นเขาเรียกว่าเส้นหลักๆของเมืองที่ตัดกันไปกันมานะคะระหว่างทางที่เราเดินหาเนี่ยเราก็ได้เห็นชมทัศนียภาพแล้วก็เรื่องราวของตึก
อืม อืม ใช
สี่สันงดงาม
แล้วก็
อาหารคาเฟ
ร้านคงร้านค้าร้านเสื้อผ้าของที่ระลึกโอ้โหแบบแทบจะดึงดูดเราไป
พี่แอลนี่ ล้มทุกร้านอะขาเปรี้ยทุกร้าน
<laughs>
อย่า
นี่มีสั่ง
ว่าเลยข้างหลังนี่ก็ใช่ย่อย <laughs> ข้างหลังก็ใช่ย่อย
ฮะ ใช่ใช่เมื่อกี้แอบส่องดูแล้ว เดี๋ยวว่าจะเข้าไปดูซะหน่อย
อ่ะก็ถือว่าการที่เราเดินเที่ยวในตัวเมืองเนี่ยค่ะ ก็ทำให้เราเนี่ยได้ซอกแซกได้เห็น
อือฮึ
แล้วบางร้านหรือบางที่เนี่ย ยอมรับเลยนะพี่แอลไอมาภูเก็ตบ่อยมาก
อืม
ยังเฮ้ย มีร้านอยู่ตรงนี้เหรอเฮ้ย
เออตื่นเต้นตลอดเวลาเหมือนเพิ่งมาครั้งแรก
พอไม่ ใช่เพราะ เหมือนครั้งแรกตลอดเวลาเพราะว่าบางทีเราขับรถไงเราผ่านแล้วเราไม่เห็นเราเห็นแต่จุดหลักๆแต่จุดยิบย่อยเนี่ยมีเยอะมากเลยนะคะ
อือฮึ อืม
ก็ฝากเอาไว้ค่ะว่า ลองมาเดินดู
ค่ะ
แต่เสียดายนะพี่
เสียดายอะไร
เรายังไปตามหาภาพอีกไม่ไหว
ยังไม่ครบ
ยังไม่ครบเอาไว้ครั้งหน้าเพราะครั้งนี้เนี่ยไอมีนัดพิเศษที่จะพาพี่แอลไปต้องบอกเลยว่ามาภูเก็ตคุณจะต้อง
เออ
ไปแบบนี้แหละ
อืม
ต้องไปแบบนี้เดี๋ยวพี่แอลต้องว้าวชัวร์
ค่ะ
จะพาพี่แอลไปแบบเปิดโลก
โล่งไหม
เปิดโลก
โล่งเลย <laughs>
โล่งเลยล่ะ
ร่วมเดินทางโดย อันดามันแพชชั่น
เป็นไงพี่
โอ้โหแบบว่าลมแรงมาก
หนึ่งลมแรงลมดี
อือหือ
ฟ้าสวยโหฟ้าเปิดมากอ่ะต้องบอกว่า มาภูเก็ตเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมและเป็นอีกหนึ่งอย่างที่บอกว่าต้องแนะนำเลยค่ะ
อือหือ
คือมาล่องเรือแบบนี้หรูๆแบบนี้นี่
อันดามันแพชชั่น
ใช่แล้ว โอ้โห คือเรือลำใหญ่มาก
สวัสดีครับ
อุ้ย
อ้าวสวัสดีค่ะ
ขอเสิร์ฟ welcome drink ก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะโอ้ โห
อันนี้เป็น welcome drink ที่เราเสิร์ฟ
สีสวยมากค่ะ
ให้แขกครับ ก็จะเป็นน้ำผสมลิ้นจี่ครับ แล้วก็จะมีสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นสีของอันดามันแพชชั่น
อ๋อ
ครับ อันนี้เป็นเครื่องดื่มต้อนรับลูกค้าให้สดชื่นเวลาขึ้นเรือ
สีเหมือนน้ำทะเลเลยอะ
ใช่ครับ ตั้งใจครับ
ต้องบอกว่าน้องเบิร์ตเนี่ย
ครับ
ที่พี่เห็นเรือลำนี้เนี่ยสวยงามอลังการแบบนี้
อือหือ
คนนี้เป็นคนออกแบบ
ฮ่า
ทริปหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่ามีรูทอะไรยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็จะเป็นเส้นทางจะไปเกาะไม้ท่อนครับ แล้วก็ไปเกาะเฮ
อืม
ไปสองที่นี้ ซึ่งก็จะทริปเราจะออกแบบไม่รีบมากออกประมาณเที่ยงครับ
ค่ะ
ซึ่งลูกค้าเนี่ยส่วนมากจะชอบ เพราะว่าเขาจะได้ทาน breakfast ที่โรงแรม
เราไม่ต้องรีบตื่น
แบบไม่ต้องเร่งรีบใช่ แล้วก็พอทานเสร็จสบายๆก็มีรถไปรับที่โรงแรมมาขึ้นเรือ
ค่ะ
ใช่ ซึ่งเรือเราจะไปที่เกาะไม้ท่อนก่อนเพื่อไปเล่นน้ำครับ แล้วเราก็จะมีสไลเดอร์ มี paddle board มีตัวคายักให้ลูกค้าแบบ enjoy เล่นนะครับแล้วว่ายน้ำเล่นดำน้ำ snorkeling ใช่ อุปกรณ์ดำน้ำก็มีให้ครบ
ไหนๆเรามากับคนออกแบบเรือแล้วเนี่ยอยากให้เล่าให้ฟังดีกว่าว่า วางแบบยังไงวางแผนยังไงอะคะ
คือเหมือนที่บอกว่าเราอยากให้เป็นแบบเรือแบบค่อนข้างชิลๆแล้วก็รับได้เป็น100คน
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดดูที่นั่งนะครับที่นั่งจะแบบใหญ่มาก ขนาดจะเป็นไซส์2เมตรคูณ2เมตร ซึ่งนั่งได้แบบ3คนสบายๆครับ
โอ้ยดูสิ
อันนี้เป็นชั้นบนครับ ก็ ทำเป็นที่โล่งๆไว้เผื่อเป็นฟังก์ชันแบบว่าใครอยากทำอะไรจะจัดอีเวนต์
นี่คือถือว่าเป็นวันที่ทะเลเรียบสุดไหมคะหรือว่า
ทะเลวันนี้ก็ค่อนข้างดีครับ แต่ก็ไม่ได้เรียบสุด
ไม่ได้เรียบ
เพราะว่าข้อดีของเรือสองท้องครับ ถ้าเกิดว่าเราวิ่ง เหมือนวิ่งเผชิญกับตัวคลื่นน่ะค่อนข้างจะนิ่งครับ
เรืออะไรนะคะสอง
สองท้อง
เรือสองท้องเขาเรียกว่า catamaran ครับ
ที่มีสองอย่างเงี้ย
สองท้อง
โอเคเดี๋ยวเบิร์ตขออนุญาตเสิร์ฟ
เชิญค่ะ
ซอสนะครับ
โอ้โหต้องบอกว่าทริปแบบนี้นะคะสุดๆแบบนี้เนี่ยขอบคุณค่ะคือการดินเนอร์กลางทะเลต้องบอกกลางทะเลจริงๆเพราะเราลอยตอนนี้เรากำลังลอยลำอยู่นะ
ใช่ ใช่แล้วก็แบบนิ่งมากๆเรือเขาดีจริงๆ
ใช่ ใช่ค่ะก็ลอยลำเพื่อจะส่งพระอาทิตย์กลับบ้านนั่นเองนะคะ
อืม
ก็ถ้าใครสนใจย้ำอีกทีค่ะ
ก็ ดูได้เลยครับที่ andamanpassion.com นะครับหรือไม่ก็ติดตามทาง
ค่ะ
Facebook ก็ได้ Andaman Passion เหมือนกันครับหรือว่า IG ก็ฝากด้วยครับ
ได้เวลาปาร์ตี้แล้วพี่
นี่ส่งพระอาทิตย์เสร็จแล้วอ่ะแต่ยังไม่อยากกลับเลยอ่ะอยู่ต่อได้ไหมอ่ะมันชิลมากเล
ได้ได้ ได้ได้พี่เพลงเขาเปิดละเริ่มบิ้วละ
ย
ก็สำหรับ <laughs> ทริปแบบนี้นะอย่างที่บอกว่าขอแนะนำเลยนะคะว่า ล่องเรือค่ะ สักครั้งหนึ่งมาลงเรือนะคะ
อือหือ
แล้วก็ค่าใช้จ่ายถือว่ารับได้ไม่แพงเลย
อืม
รวมอาหาร 2 มื้อ มี Welcome Drink มี
อ่า
Sparkling มีอะไรนะคะ
อ่า
ไม่ใช่ Sparkling <laughs> มีอะไรนะ
ค็อกเทลม็อกเทลอ่า
ซาซา ม็อกเทล ทำให้เราแบบตื่นๆนะคะ แล้วก็มาส่งพระอาทิตย์กลับบ้านกันตรงนี้นะ
อ่า อ่าฮะ
ไม่ต้องไปเบียดเสียดกับใครเลย
ใช
อ่ย่าลืมนะคะ ติดตาม พาซ่าBazaarได้นะคะ ทาง YouTube ช่อง iViva Production ค่ะ ทุกตอนทุกที่ที่เราไปนะคะ พี่แอลไอหรือว่าพี่การกับไอนะ ที่เราไปตะลุยนะ
อืม
ใน
อืม
ทั่วโลกนะคะ ก็ติดตามชมย้อนหลังได้
ค่ะ อ่าฮะ
อ่ะแหม มีแฟลชมาด้วย
ใช
มีแฟลชมาด้วย
่
อ่ะก็ครั้งหน้าเราจะออกเดินทางไปที่ไหน เรายังไม่จบที่ภูเก็ตนะ เพราะว่าภูเก็ตยังมีอีกหลายเรื่องที่เราจะต้องไปค้นหาไปตามหากัน
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นก็ติดตามเราได้ค่ะ
อืม
วันนี้ลาไปก่อน ออกเดินทางไปพร้อมกับเราพาซ่า Bazaar วิว
พาซ่าบาซ่า นี่มาภูเก็ตหลายครั้งแล้วผาหินดำครั้งแรกเลย
ถือว่า โอ้โห นี่ งดงามค่ะคุณพี่คะ
มันก็เลยเป็น feel ฉันไงล่ะอืม
โรงแรมอมรีภูเก็ต